สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานของเราขอนำเสนอ เปิดตำนาน ความหมาย ปราสาทนกหัสดีลิงค์ ปลงศพเจ้า เผาศพพระ ในวัฒนธรรมล้านนา ล้านช้าง เชิญรับฟัง และรับชม กันได้เลยค่ะ หากใครมีโอกาสสัมผัสดินแดนล้านนา บางสถานที่ และบางจังหวะเวลา ซึ่งไม่บ่อยนัก ท่านอาจพบกับขบวนคนชุดดำ ปิดถนนนับพัน มีพระสงฆ์นำหน้าเดินจูงลาก ปราสาทศพนกหัสดีลิงค์ ไปตามท้องถนน จากวัดสำคัญมุ่งหน้าสู่สุสานหลวง ชาวล้านนา เรียกฉากนี้ว่า พิธีส่งสการ หรือพิธีประกาศคุณความดี ของผู้มีบุญญาธิการ ที่ได้สั่งสมไว้ชั่วชีวิต ให้กลับคืนไปเสวยสุขบนหล้าสรวง โดยใช้นกหัสดีลิงค์ ทำหน้าที่เป็นดั่ง ภูตทูต อัญเชิญดวงวิญญาณ ของผู้วายชนไปสู่ปรโลก บนแผ่นดินล้านนา รู้จักสัตว์ในจินตนาการชนิดนี้มาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ชื่อของนกหัสดีลิงค์ปรากฏในตำนาน การสร้างนครหริภุญไชย ว่าเหล่าฤาษีทั้งสาม วาสุเทพฤๅษี สุกทันตฤๅษี และอนุสิสฤๅษี ที่ช่วยการวางรากฐานเมืองลำพูน ได้เรียกนกหัสดีลิงค์ออกมาจากป่าหิมพานต์ ให้ทำหน้าที่บินไปคาบหอยสังข์ สัญลักษณ์หนึ่งในสี่สวัสดิมงคลของพระนารายณ์หรือวิษณุเทพของฮินดูประกอบด้วย ดอกบัว สังข์ จักรคทา แทน ดิน น้ำ ลม และไฟ จากห้วงมหาสมุทร เพื่อนำมาใช้เป็นต้นแบบในการสร้างเมืองลำพูน เหล่าฤาษีใช้ไม้เท้าขีดเส้นเขตแดนเมือง ตามขอบรูปร่างของหอยสังนั้น กลายเป็นแผ่นดินที่พูนนูนขึ้น ตอนกลางคล้ายกระดองเต่า และมีน้ำล้อมรอบ อันเป็นที่มาของผังเมืองโบราณยุคทวารวดี ที่มีอายุเกินพันปี มักมีรูปยาวรีแบบหอยสัง ซึ่งเชื่อว่าเป็นผังเมืองที่จะทำให้ผู้อาศัยมีความสมบูรณ์พูนสุขจะเห็นได้ว่า นกหัสดีลิงค์ทำหน้าที่เสมือนดั่งทูตสวรรค์ที่ได้นำหอยสังจากท้องสมุทรมาสู่ผืนแผ่นดิน มีบทบาทในฐานะผู้กำเนิดฐานรากหรือผู้วางผังเมืองให้แก่หริภุญชัยนคร นกหัสดีลิงค์ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับพิธีส่งสการศพชาวล้านนาได้อย่างไร จากทูตที่เคยทำหน้าที่เชื่อมมหาสมุทรเข้ากับแผ่นดิน กลายมาเป็นทูตที่เชื่อมแผ่นดินเข้ากับแผ่นฟ้าด้วยตั้งแต่เมื่อไหร่ นิยาม และความหมายแห่งนกหัสดีลิงค์ นกหัสดีลิงค์ ปรากฏนามตามภาษาบาลีว่า หัตถิลิงคะสกุโณ มาจากคำสามคำสมาสกัน สามารถแยกเป็น หัตถิบวกลิงบวกสกุโณ หัตถี หมายถึง ผู้มีมืออันโดดเด่น ขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือ งวงของช้างนั่นเองลิง แปลว่า การแสดงเทศ สกุโณ แปลว่านก เช่นเดียวกับภาษาสันสกฤต หัดดินบวกลิงคะ แปลว่า นกที่มีงวงอันโดดเด่น ภาษาไทยใช้ว่า นกหัสดีลิงค์ ชาวล้านนา นิยมเรียกชื่อย่อว่า นกหัส หรือไม่ก็ นกงางวง ออกสำเนียงลื้อยองเป็น งางวง นกหัสดีลิงค์ จากคัมภีร์อรรถกถาธรรมบทภาคสอง กล่าวว่า เป็นนกขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีลักษณะผสมของสัตว์สี่ชนิด ดังนี้ ลำตัวเป็นนก ใบหน้าเป็นสิงห์ จะงอยปากเป็นงวงช้าง เขี้ยวหน้าเป็นงา มีหางเป็นหงส์ มีพละกำลังดั่งช้างเอราวัณ สามถึงห้า เชือกรวมกัน เรื่องราวของนกหัสดีลิงค์ พบในวรรณกรรมหลายเรื่อง เช่น นิทานอาหรับราตรี เรียกว่า นกกินช้าง โดยวาดภาพประกอบหนังสือ เป็นนกยักษ์หน้าตาคล้ายนกอินทรี เฉี่ยวเอาช้างไปกินหลายตัว ส่วนในนิทานชาดกของศาสนาพุทธก็มีการกล่าวถึงนกหัสดีลิงค์หลายครั้ง เช่น ตอนพระเจ้าอุเทน ผู้ทรงบุญญาบารมี ก่อนพระองค์จะประสูตินั้น พระมารดาถูกนกหัสดีลิงค์คาบ ขณะทรงพระครรภ์แก่ โดยบินโฉบเอาไปวางไว้ในระหว่างคคบไม้ไทร ครั้นพระนางปรบมือร้องตะโกน นกตกใจบินหนี พระนางจึงลงจากคาคบไม้ แล้วประสูติพระโอรสในขณะที่ฝนตกฟ้าร้อง จึงขนานนามพระโอรสว่า อุเทน แปลว่า กึกก้องกัมปนาท เห็นได้ว่า นกหัสดีลิงค์ เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ทั้งในศาสนาพุทธและพราหมณ์ จนถึงโลกอาหรับ โดยเฉพาะประเทศอินเดียนั้น มีเมืองโบราณหนึ่ง ชื่อ หัดดินปุระ ทำรูปนกหัสดีลิงค์ที่ซุ้มประตูทางเข้าเมือง ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นกรุงนิวเดลี การปลงศพด้วยลม นกแร้ง สู่พิธีส่งสการ พิธีกรรมปลงศพของทั่วโลก เริ่มจากแนวคิดพื้นฐาน เรื่องธาตุทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ลม และไฟการปลงศพด้วยดิน เป็นการฝังศพด้วยโครงกระดูกมนุษย์นอนเหยียดยาว สืบเนื่องมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จวบปัจจุบันศาสนาหลักๆของโลกยังคงมีวัฒนธรรมการปลงศพด้วยวิธีนี้อยู่ ทั้งศาสนาคริสต์ อิสลาม ขงจื๊อ ปลงศพด้วยน้ำ คือ การลอยศพในแม่น้ำลำคลอง เริ่มจากศาสนาฮินดู นั่นคือ ให้พระแม่คงคาอันศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่ชำระศพให้บริสุทธิ์ ไปจนถึงการลอยเถ้าอังคาร ใส่หม้อกระดูกของชาวพุทธ ปลงศพด้วยลม คือ การโยนศพขึ้นสู่ฟ้า หรือกลางป่า ให้เหยี่ยวหรือแร้งคาบไปกิน ปลงศพด้วยไฟ คือ การเผาตามคติของพุทธศาสนา ให้เกิดการดับสูญซึ่งกายเนื้อ จะว่าไป คติการปลงศพด้วยลม โดยให้นกเป็นผู้ชำระนี้ มีมานานแล้ว เป็นหนึ่งในสี่พิธีกรรมหลักสากลของมนุษยชาติ ในไตรภูมิกถา มีการกล่าวถึงการปลงศพด้วยนกใหญ่ ตอนที่พระเถระรูปหนึ่ง พรรณนาถึงการเผาศพพระยา ในอุตรกุรุทวีป ทวีปหนึ่งในสี่ ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ อันตั้งอยู่ทางทิศเหนือ ว่าเมื่อผู้มีบุญญาธิการนั้นตาย เขาจึงเอาศพนั้นมาอาบน้ำ ทากระแจะแลจวงจันน้ำมันอันหอม และนุ่งผ้าห่มผ้าใหม่ แล้วประดับด้วยเครื่องคณิมอาภรณ์ แล้วนำศพนั้นไปไว้ในที่แจ้ง เพื่อให้นก ซึ่งบางอาจารย์ว่านกหัสดีลิง บางอาจารย์ว่านกอินทรี บางอาจารย์ว่านกกดบินมาโฉบเอาศพนั้นไปไว้ในแผ่นดินอื่น เพื่อไม่ให้แผ่นดินอุตรกุรุสกปรก จากข้อความนี้จะเห็นถึงความเชื่อในเรื่องนกหัสดีลิงค์ว่าเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมาก สามารถบินไปส่งดวงวิญญาณผู้วายชนถึงสวงสวรรค์ ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความมีบุญบารมีของผู้ตายที่มีเหนือนก จึงอยู่บนหลังนกนั้นได้ หากสิ้นชีวิตลง จะมีนกประเภทนี้มาคาบศพไปทิ้งที่อื่น โดยไม่ต้องมีการจัดงานศพในโลกมนุษย์ในความเป็นจริง ยุคโบราณนั้น มีการใช้นกแร้งมาชำระศพ แต่ต่อมาได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามกาลเวลา นกใหญ่ที่ดูมีอิทธิฤทธิ์สามารถส่งวิญญาณของศพสู่สวงสวรรค์ได้ อันถือว่าเป็นการชำระความบริสุทธิ์ให้แก่แผ่นดิน ไม่ให้แปดเปื้อน มีให้ศพตกลงสู่พื้นดิน ได้ถูกจำลองด้วยนกหัสดีลิงแทน ความเชื่อเรื่องนกหัสดีลิงในภาคเหนือเริ่มขึ้นอย่างไร ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าพิธีกรรมปลงศพด้วยนกหัสดีลิงค์เริ่มขึ้นบนแผ่นดินล้านนาตั้งแต่ยุคใด และมีความเก่าแก่ไปถึงยุคหริภุญชัย หรือทวารวดีหรือไม่ ทราบแต่ว่าเริ่มมีแล้วแน่ๆ ในยุคล้านนาตอนปลาย หนังสือ พงศาวดารโยนกกล่าวถึง การสร้างพิมานบุษบกบนหลังนกหัสดีลิงค์ ในงานถวายพระเพลิงศพ นางพระยาวิสุทธิเทวี กษัตรีแห่งราชวงศ์มังราย ผู้ครองเมืองเชียงใหม่องค์สุดท้าย ราวปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นยุคที่ล้านนาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าแล้ว ถือว่าเป็นหลักฐานที่เป็นรูปธรรมชิ้นแรกที่กล่าวถึงนกหัสดีลิงในล้านนา จุลศักราช เก้าร้อยสี่สิบ ปีขาน สำริดที่ศพ เดือนอ้าย ขึ้นสิบสองค่ำ นางพระยาวิสุทธิเทวี ตนนั่งเมืองนครพิงค์ ถึงสวรรคต พระยาแสนหลวง จึงแต่งการพระศพ ทำเป็นวิมานบุษบกตั้งอยู่บนหลังนกหัสดินตัวใหญ่ แล้วฉุดลากไปด้วยแรงช้างคชสาร ชาวบ้าน ชาวเมืองเดินตามไป เจาะกำแพงเมืองออกไปทางทุ่งวัดโลกโมลี และทำการถวายพระเพลิง ณ ที่นั้น เผาทั้งรูปนกหัสและวิมานบุษบกนั้นด้วย ด้วยเหตุที่พระนางวิสุทธิเทวีปกครองล้านนา ภายใต้การบังคับบัญชาของพระเจ้าบุเรงนองแห่งพม่า ทำให้นักวิชาการบางท่าน เห็นว่าประเพณีนี้อาจถูกนำมาสถาปนาในล้านนา โดยพม่าหรือไม่ เมื่อศึกษาให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกชั้น พบว่าพม่ารับวัฒนธรรมส่วนใหญ่มาจากชาวมอญอีกทีหนึ่ง แต่ที่น่าสงสัยก็คือในปัจจุบันทั้งชาวมอญ ชาวหงสาวดี และชาวพม่าในเมืองสำคัญสำคัญ กลับไม่ปรากฏว่ามีพิธีการทำศพด้วยนกหัสดีลิงค์อีกต่อไป คิดว่าน่าจะถูกตัดตอนไปแล้วในยุคล่าอาณานิคม ยกเว้นแต่คำบอกเล่าของปราชญ์ชาวมอญบ้านเกาะเกร็ดนนทบุรี ที่บอกว่าคนเฒ่าคนแก่ เคยเล่าถึงพิธีลากปราสาทศพนกหัสดีลิงค์เมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันพิธีนี้ก็ยกเลิกไปแล้วเช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบกับทางกรุงศรีอยุธยา เมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ได้พบคำว่า เมรุเผาศพขึ้น เมรุ แทนสนักของเขาพระสุเมรุ ในแผ่นดิน พระเจ้าปราสาททอง ราวพ.ศ.
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ว่ามีการสร้างวิมานขนาดใหญ่กลางนครา เพื่อเป็นที่ถวายพระเพลิงศพกษัตริย์เป็นการเฉพาะอันเป็นรูปแบบที่จำลองมาจากปราสาทหินนครวัด ซึ่งทางกรุงศรีอยุธยามีความสัมพันธ์กับทางขอมมากกว่ามอญ จึงไม่ปรากฏเรื่องราวของนกหัสดีลิงค์ นกสักกะไดลิง จากเชียงรุ้งสู่ทุ่งศรีเมือง พิธีส่งสการศพด้วยนกหัสดีลิง ในล้านนา มีธรรมเนียมสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัย พระนางเจ้าวิสุทธิเทวี เพียงคู่ขนานกับรัฐหลายรัฐในสายตระกูล ล้านนา ล้านช้าง อาทิรัฐฉาน และเชียงตุงในพม่า เมืองหลวงพระบาง เมืองจำปาสักในลาว ข้อสำคัญยังพบพิธีกรรมนี้ ที่อำเภอทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีเจ้านายสืบเชื้อสายมาจากเมืองเชียงรุ้ง ในสิบสองปันนา ตำนานการทำศพด้วยนกสักกะไดลิง ฉบับทุ่งศรีเมือง กล่าวว่า มีนครหนึ่ง ชื่อนครเชียงรุ้งตักศิลา พระเจ้าแผ่นดินถึงแก่สวรรคต พระมเหสี นำพระบรมศพแห่แหนไปถวายพระเพลิงนอกเมือง นกสักกะไดลิง บินจากป่าหิมพานต์มาเห็นเข้า จึงได้โฉบลงแย่งพระศพ พระมเหสีให้หาคนที่จะสู้นกแย่งเอาพระศพคืน ในที่สุดมีหญิงสาวผู้หนึ่ง ชื่อ เจ้านางสีดา เป็นบุตรีของมหาราชครู อาสาต่อสู้นก เจ้านางสีดา มีวิชายิงศรเป็นเยี่ยม ได้ใช้ศรยิงถูกนกใหญ่ ตกลงมาถึงแก่ความตาย พระมเหสีจึงให้ประกอบพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพของกษัตริย์พร้อมนกใหญ่ จนกลายเป็นธรรมเนียมสำหรับเจ้านายเชื้อสายจำปาสักว่า เมื่อถึงแก่อนิจกรรมแล้ว ให้ทำพระเมรุรูปนกสักกะไดลิง ประกอบหอแก้ว แล้วเชิญศพขึ้นตั้ง ชักลากออกไปบำเพ็ญพระกุศลครบถ้วนสามวันจึงเผา ก่อนเผา ต้องมีพิธีฆ่านก แล้วเผาทั้งศพทั้งนก พิธีปลงศพด้วยนกสักกะไดลิง ที่อุบลราชธานีในอดีตนั้น มีความหรูหราอลังการมาก นั่นคือ ต้องชักลากปราสาทศพออกไปบำเพ็ญกุศลกลางท้องทุ่งศรีเมือง เป็นเวลา สามถึงห้า วันจึงจะเผา เจ้าภาพต้องจัดโรงทานไว้ตลอดงาน สำหรับคนที่มาร่วมงานพิธีฆ่านก ผู้ฆ่าต้องเป็นนางทรง ที่สืบสกุลจากเจ้านางสีดา ซึ่งมีการสืบทอดเชื้อสายกันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ก่อนมีพิธีฆ่านกเจ้าภาพจะจัดพิธีทอดผ้าบังสุกุลตามพุทธศาสนาเสียก่อนหลังจากเผานกและเมรุแล้วคืนนั้นจะมีมหรสพสมโภชอัฐิไปด้วยรุ่งเช้าเก็บอัฐิและอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ตาย แล้วนำอัฐิไปก่อธาตุบรรจุต่อไป เมื่อกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ เป็นข้าหลวงต่างพระองค์ ปกครองเมืองอุบล ได้มาร่วมงานประเพณีนี้ เห็นว่าเป็นการแข่งบารมีกับพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสยาม ที่มีการเผาพระบรมศพณพระเมรุท้องสนามหลวง จึงมีคำสั่งให้ยกเลิกประเพณีการเผาศพเจ้านายที่ทุ่งศรีเมืองเสีย จากนั้นแนวความคิดรวมศูนย์อำนาจดังกล่าวได้แพร่หลายนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการออกคำสั่งให้ยกเลิกพิธีปลงศพเจ้านายด้วยนกหัสดีลิงค์บนแผ่นดินล้านนาทั่วทุกเมืองอีกเช่นกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าอาณาจักรล้านนาและล้านช้างฟากตะวันตกของแม่น้ำโขงถูกรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับราชอาณาจักรสยามแล้ว ดังนั้นจึงมีพระมหากษัตริย์ได้เพียงหนึ่งเดียว ทางรัฐบาลสยามเกรงว่าหากปล่อยให้มีพิธีถวายพระเพลิงศพเจ้านายบนปราสาทนกหัสดีลิงค์ซึ่งมีความสง่างามยิ่งใหญ่สมฐานบารมีต่อไปเรื่อยๆจะเป็นการแข่งขันกับพระราชพิธีถวายพระเพลิงของกษัตริย์ราชวงศ์จักรี การเมืองเรื่องปราสาทศพนกหัสดีลิงค์แม้กระนั้นชาวล้านนาและชาวอุบลยังขออนุโลมให้ได้จัดพิธีดังกล่าวสำหรับพิธีศพของพระเถระชั้นผู้ใหญ่บ้างเพื่อมิให้ประเพณีนี้สูญหายไป เฉพาะการลากจูงศพนั้นต้องใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านแบบโบราณด้านล่างของปราสาทไม่มีล้อและกลไกขับเคลื่อนแต่ใช้ต้นมะพร้าวสองต้นเป็นส่วนฐานลากแทนล้อรถต้องใช้แรงงานคนในการบังคับการเลี้ยว และใช้ไม้พลองในการงัดต้นมะพร้าวให้ไปตามทิศทางที่จะเลี้ยวด้วยความยากลำบากยิ่งแต่การลากจูงสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของวิถีชาวบ้านอย่างแท้จริง แม้ว่ารัฐบาลจะมีส่วนช่วยให้พิธีกรรมส่งสการศพด้วยนกหัสดีลิงค์นี้ยังดำรงอยู่หากแต่ในแง่หนึ่งนั้นก็สะท้อนให้เห็นว่า ภาคการเมืองได้พยายามใช้พิธีกรรมนี้เป็นเวทีการกดข่มและขีดวงล้อมกรอบทางประเพณีของคนในท้องถิ่นไว้ด้วยเช่นกัน ปัจจุบัน ไม่มี เจ้านาย องค์ไหนของทางล้านนา และเมืองอุบลราชธานี มีสิทธิ์ได้รับเกียรติอันสูงส่ง ในการปลงศพด้วยปราสาทนกหัสดีลิงค์อีกต่อไปแล้ว แต่หากไม่ช่วยกันรักษา อนุรักษ์พิธีกรรมนี้ไว้ เมื่อพระสงฆ์ผู้หลักผู้ใหญ่ถึงแก่มรณภาพ คนในท้องถิ่น ก็จะขาดสำนึกทางประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ในแง่ของการผลิตซ้ำอุดมการณ์ ความเชื่อที่ว่าพวกตนต่างสืบเชื้อสายมาจากกลุ่ม ล้านนา ล้านช้าง วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครมีตำนานอะไรที่แปลกๆ อยากให้ทางทีมงานของเราเล่าเรื่อง คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ทราบคลิปใหม่ๆก่อนใครเพื่อน และขอเป็นกำลังใจทางทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ